หนึ่งเทคนิคนะคะที่คุณจะเป็นอิทธิพลทางด้านดีนะคะในด้านชีวิตคู่ความสัมพันธ์นะคะ หน่อยมีเทคนิคนี้ให้ทุกคนลองไปใช้ดูนะคะซึ่งถ้าเกิดวันนี้คุณมีคู่ชีวิตนะคะแล้วก็ อาจจะมีบางฝ่ายที่ชอบเป็นคนขี้บ่นใช่ไหมคะแล้วคุณอาจจะไม่ชอบนะคะแล้วทีนี้บางทีอาจจะทำให้คุณพาลหงุดหงิดแล้วก็ทะเลาะกันนะคะสุดท้ายบางคน อาจจะไม่คุยกันเลยใช่ไหมคะแล้วก็บทสนทนาระหว่างวันหรือว่าการคุยกันเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะว่ามีบางคนที่ชอบบ่นนะคะแล้วคุณก็จะไม่ชอบจริงไหมนะคะวันนี้เทคนิคนี้ก็คือ คุณต้องเป็นผู้นำค่ะนะคะเชื่อไหมคะว่าใครก็ตามที่เป็นคนตั้งคำถามหรือว่าเป็นคนดำเนินเรื่องในบทสนทนานั้นนะคะคนนั้นจะกลายเป็นผู้มีอิทธิพลทันทีนะคะแล้วถ้าเกิดเขาทำแบบนี้บ่อยๆนะคะจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรคนที่คิดลบคนที่บ่นอยู่บ่อยๆเนี่ยนะคะเขาก็จะเลิกบ่นนะคะในทันทีนะคะคือมันจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ วิธีคือยังไงยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติคู่ของคุณเขาชอบบ่นใช่ไหม แทนที่คุณจะไปตอบสนองในเรื่องที่เขาบ่นใช่ไหมคะอาจจะทำ หน้าตาหงุดหงิดใช่ไหมหรือว่าทะเลาะสวนกลับไปมันไม่ใช่นะหรือว่าไปเถียงกันนะคะแต่ว่าให้คุณเปลี่ยนเรื่องนะคะให้คุณชวนคุยนะคะตั้งประเด็นใหม่ว่าเออวันนี้ไปกินข้าวที่ไหนดีนะคะเฮ้ยคราวก่อนน่ะที่ที่เราไปเที่ยวกันวันนั้นน่ะก็สนุกดีนะเราไปกันอีกไหมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะชวนคุยในเรื่องที่ทำให้คิดบวกนะคะหรือว่ามีความคิดในในเชิงที่แบบอ่า ทำให้อ่าคู่ของคุณเนี่ยนะคะเปลี่ยนโฟกัสนะคะจากที่จะต้องบ่นนะคะหรือว่าหาเรื่องอะไรที่มาคุยที่ทำให้อารมณ์เสียเนี่ยกลายเป็นอารมณ์ดีนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะ เขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะคะจากคนที่แบบคิดแต่เรื่องลบๆอยากจะหาอะไรมาบ่นสุดท้ายเนี่ยพอคุณเป็นอิทธิพลในเรื่องของการ เป็นบทสนทนานะคะในในชีวิตคู่เนี่ยเขาก็จะสุดท้ายเนี่ยพอเจอหน้าคุณเขาก็จะคิดว่าหาเรื่องอะไรมาคุยกันดีนะให้มันสนุกนะคะเขาจะไม่เขาจะไม่คิดว่าหาเรื่องอะไรน่ามาบ่นใช่ไหมคะนี่แหละนะคะมันเป็นการ ใช้เทคนิคการพูดสนทนากับคู่ชีวิตนะคะจากการที่เราตั้งคำถามเริ่มบทสนทนาก่อนนั่นเองนะคะลองทำดูนะคะทุกคน